กูไปนั่งไม่
ว่า
กูชอบแบบที่เรากูกูจะชอบแบบ
ขอลองหน่อยได้ไหมครับ
เขาว่าอะไร
ขอลองหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับผม
พี่ไปสองต่อไหมครับ
ขอลองขอลองกับคนไหนครับผม
เปล่า
ได้ได้หมดครับได้หมด
ไหนครับ
ไปเลยเพื่อน กูปล่อยมึง
แต่แต่ผมกระจอกนะพี่
ไอ้นั่นก็กระจอกไอ้นั่นก็กระจอกไอ้นั่นสู้คนไม่ได้หรอกเอาเลย
โอ้โหผม
ไอ้เหี้ยมัวแต่พูดกูบอกให้เริ่มแม่งเลยกูรำคาญ มันจะฟอร์มแบบมาเพิ่งไม่กี่วิ เรียบร้อยมึงเรียบร้อยมึงเอ้ยเอาเอ้ยได้โอกาสสวน
กูโดนยาว
ช็อตนี้ห้ามพลาดเอาเรียบร้อย จบแล้ว
มึงเปิดมาอยู่ไม่ได้มึงเห็นไม่ได้มึงเปิดมาอยู่น่ะ
ไม่ใช่ไงกูพากให้ฟัง เอาว่ะยาวยาวจังหวะนี้ยาวแต่หมัดเขานำนะกูบอกเลยหมัดเขานำเพื่อนตอนนี้หมัดเขานำ
เป็นละ
เฮ้ยหมัดเขานำเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิมีโอกาสเรียบร้อยสองหมัดตาย
แต่วันจะกี่กูเบื่อพวกที่แบบแบบว่า เนี่ยมันเล่นบอลแบบไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ย
เออไอ้เหี้ยแม่ง
ตรงที่
อ่าลองเลลองเล่นนับวินดูก็ได้พี่
อ่าได้ได้ได้ครับเอากี่วินเอากี่วินครับ
เยอะ
ห้าวินไหมน้อยๆโอเคครับ
อ่าได้ได้ครับได้ได้ อันนี้นับใหม่เลยใช่ป่ะพี่
เริ่ม เริ่มเริ่มใหม่ครับผมเริ่มเลยครับ
ไม่ชอบอะไร
นับวินวะ
อ่า ไฮเติร์กไฮแจ็ค ไฮเติร์กไฮแจ็คบ้านกูรวยชิบหายเฮียกูพกไฟแช็กอ่ะ yeah ไฮเติร์ก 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 วู้ อ่าอ่าอ่า God damn.
<coughs> อันนี้หนึ่งวินแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับผมไม่ได้เปิดไมค์ใช่ครับผม เฮ้ยมันปรับสีได้เอาดิ
กูเตะมากระทืบเด็กไอ้เหี้ยชีวิตประจำวันกูต่อยกับเด็กนะว่าไอ้เหี้ยอันนี้พวกกูก็ทำทุกวันกูปามันกูสีลูกอีดอกฮีโน่กระจอกแบบตาลีบันถ้าเรื่องหน้าตาพวกกูก็หล่อแล้วกูก็หล่อแบบนี้ทุกวันกูแอบล้มใต้บันไดไปแอบมองใต้กระโปรงสาวกูชอบใช้ครีมกันแดดในวันที่แม่อากาศหนาวขอโทษนะน้องที่มือมันไวพี่
ขอถอยกัน เชี่ยกูถอยมาไกลเลย
ดีนะครับ
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งเห็น
หกเจ็ดอะเลือดหกเจ็ดอะแค่นั้นแหละ
เย็ดแม่ กูไม่ได้ดู
เลือดหกเจ็ดอะ เออเรียกหนูหนูโคตรยาว
ข้างในมันสีขาวๆแต่น้องอย่าเผยพี่แล้วกันเพราะความไว้พี่มันแบบว่าเกิดว่าเธอเหงาจะพาไปเล่น วาย แปด อ่ะแต่ถ้าน้องหิวพี่จะขโมยให้น้องแดกอ่ะถ้าตำรวจมาจับเฮ้ยอันนี้พี่ว่าไม่แปลกไม่จับได้ไงเฮียกูไปขโมยแบบว่ามันแดกไปแบบว่าลิโซลิกไม่เจียอยู่กับพวกพ้องไม่เรียกน้องมึงมาเทียได้ข่าวว่าอยู่ใกล้ทำไมพวกมึงต้องปากดีเฮ้ยก็ the bad bitch สักอย่าปากดีแต่ถ้ามึงยังอยากมีอ่ะกูให้มึงกราบตีนอ่ะพวกกูฮิปฮอปคิดท็อป wanna be อ่ะจะทำไม่ได้แบบกูอ่ะมึงก็ทำไปดิแต่มึงก็ทำไม่ได้งั้นพวกมึงก็เงียบไปดิ กูแอบเอาหมูไปใส่ให้คนกินเจแดกอ่ะแต่ว่าเจได้ชมโอเคจะชอบไลค์แต่ชีวิตในสังคมไม่มีแต่เรื่องแปลกๆอ่ะกูก็ไม่เข้าใจมีแต่คนแย่งกันแดกเพลงกูอยู่ใต้ดินแต่เพลงมึงอยู่ที่ตามตลาดเพลงกูยากจะได้ยินไม่เหมือนพวกมึงที่คอยประกาศไม่ต้องมาผ่านกูได้ยินให้ใจนี่แหละกูตัวฉกาจไม่ต้องมาทำเป็นสอนกูว่าตัวของกูมันโคตรฉลาดปีศาจสังคมกูเรียกน้องเรียกพี่มึงมันไม่เอาไหนมึงก็เลยย่ำอยู่กับที่คำพูดที่ติดมันหมอยกูมองมันเป็นแค่เศษขี้โถยน้องกูเรียนมาก่อนไม่ต้องมาทำเป็นสอนพี่ว่าจะ fucking อีดอกไอ้พวกกระจอกพวกกูไม่ฟังมึงจะสอนกูอีกสักปีรอดโถยหอกพวกกูไม่ฟังมึงกลับไปบ้านนะลูกอีดอกพวกไอ้กระจอกพวกกูไม่ฟังก็เพราะพวกมึงเป็นโคตรกระจอกไงสอนกี่รอบกูเลยไม่ฟังอ่ะกูเตะหมากระทืบเด็กไอ้เหี้ยชีวิตประจำวันกูต่อยกับเด็กในวันไอ้เหี้ยอันนี้พวกกูก็ทำประจำกูบามันกูเสียลูกอีดอกขี่นกกระจอกแบบตาลีบันถ้าเรื่องหน้าตาพวกกูก็หล่อแล้วกูก็หล่อแบบนี้ทุกวันอ่ะแบบว่าลิโซลิดไมจีอ่ะอยู่กับพวกพ้องแดกช็อกวันนบีอ่ะได้ข่าวอย่าเป็นแบบกูแต่พวกมึงทำไม่ได้สักทีพวกกูสมเพชและเวทนามึงกลับไปแลบอีกสักปีกูแอบล้มใต้บันไดเพื่อแอบมองใต้กระโปรง
กูเปิดเพลงให้ ไม่รู้ว่าได้ยินไหม
ดังดีดัง
<laughs> เอาเลยเลย เอามัน เอามัน เอามันเดี๋ยวให้
กูชอบจะกินกันแดดเวลาที่แม่งอากาศหนาวขอโทษนะน้องที่มือมันไวพี่เห็นข้างในมันเสียวขาวแต่น้องอย่าเผยให้พี่ละกันเพราะความไวพี่มันแบบว่าหลามก็เพราะพี่มันโซลิดโซลิดไม่จีอ่ะอยู่กับพวกพ้องไปเรียกน้องมึงมาทีอ่ะได้ข่าวว่าอยู่ไกลทำไมพวกมึงต้องปากดีอ่ะก็ได้ bad bitch สักอย่าปากดีกูให้พวกมึงมากราบตีนอ่ะให้มากราบตรงตีนอ่ะพวกกู keep talk keep talk wanna be อยากให้ทำให้ได้แบบกูอ่ะมึงก็ทำไม่ดิแต่มึงก็ทำไม่ได้งั้นพวกมึงก็เงียบไปดิ Bad bitch ไอ้ ซองโดบิชทั่ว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 
I hate Windows. I hate Windows.
ถากเย่แล้วพวกกูไล่กันมาเป็นกองทัพไอ้จะวันแดดพูดดีมึงอย่ามามองครับไอ้ไอ้ผู้เชี่ยๆอยากจะลองวัดกูเดินกันมาแบบกี่ตีนเฮียมึงมาลองโคตร lit โคตรฟิตโคตรคิวอ่ะมึงเป็นเด็กกระจอกไม่ต้องมาบอกพวกกูไม่วิวอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องมันนี่กูบอกตรงๆกูโคตรได้ชิลและคนในแก๊งกูแข็งสัตว์ในเรื่องมันหมันกูโคตรได้ชิลยัดแม่ไม่โคตรชิลยัดแม่กูโคตรเพียวไอ้สัตว์ตอนนี้กู flow ยัดโดเป็นโคตร real ไอ้สัตว์เป็นโคตรชิลยัดแม่อย่าเทียบเชียวไอ้สัตว์กูทักกะเย็นยัดแม่กูโคตร real ไอ้สัตว์กูสีขาวยกทัพแบบอัศวินอ่ะมังกรกูสีทองไปเช็คสมองก็อยากจะบินอ่ะเวลากูเดินมาโยกทับกันอย่างกับคิงอ่ะแล้วพวกกูทักกะเย็นตัวไหนแค่อยากจะบินอ่ะตอนนี้กูอยู่ในห้องไอ้เชี่ยมันโคตร high ไอ้สัตว์ไอ้พวกกระจอกกูบอกว่าพองตายเย็ดแม่ชนรถกูกูแช่งไอ้ความตายพวกแม่งไม่รู้หรอกพี่ไอ้เหี้ยพวกแม่งควายกูมาจากนอกโลกเย็ดแม่แม่งโคตรเชี่ยในมือกูถือโล่ไอ้สัตว์ไวเบเนียมกัญชากูเอามาเติมเย็ดแม่แม่งพรีเมียมให้น้องของไปดิไอ้เชี่ยพี่โคตรเสียชีได้เข้ามาหาแล้วบอกให้เงิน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 ที่ใช้ไม่ไหวชีบอกว่าเพลินเพลินเพลินกัญชาพี่อยู่ในห้องเอาไฟมา burn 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 เพื่อนกูของจะหมดเย็ดแม่มาเติมเติมเติมชีจะ gonna back จะ gonna back again now She so motherfuck so motherfuck away round ชีต้องเฟซมาหาชีบอกว่า what the way now เมียไม่อยากจะเซกับฉันตอนนี้กูอยู่ที่อีทเรียวยัดแม่กูโคตรเพียวไอ้สัตว์ตอนนี้กู flow ยัดโดมันโคตร real ไอ้สัตว์เป็นโคตรชิลยัดแม่อย่าเทียบเชียวไอ้สัตว์กูทักกะเย็นยัดแม่กูโคตร real
ขอบคุณครับพี่
แป๊บนึงเด้อ
ครับผมครับผมครับผมครับ
ครับ
เมากูบักแป๊บนึงเพื่อนเมากูบักอ่ะทำไงอ่ะ
ถ้าพี่พี่ได้เท่าไหร่
คุณรู้ไหมล่ะ
เอานี่ไงได้ละโอเคครับขอบคุณมากครับ ตึงตึงมากครับ
เออ โอ้โห
เดี๋ยว
เออขอลองกับพี่เสื้อแดงหน่อยได้ปะสัก
เดี๋ยวเพิ่น
อ่ะได้ได้ผมได้ได้
วินหนึ่งพี่
มึงพูดเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงร้อนวิชาไอ้สัส
มึงเอากี่ที่อะไร
ขอกูบ้างล่ะ
ไอ้เมื่อกี้สามสามห้าโอ้โหนิดเดียวเนี่ย แม่งแบบกูพลาดแต่แต่ตอนบัมหมัดก็เลย
เฮ้ยมึงจะเก่งเกินกูกันไปละ เฮ้ยเอาค้างไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
อ่ะมังกรกูสีทองไปเช็คสมองอยากจะบินอ่ะเวลากูเดินมาโยกทับกันอย่างกับคิงอ่ะแล้วพวกกูทากันเย่นตัวไหนแค่อยากจะบินอ่ะกูเดินมาพร้อมกับคิงอย่างกับคิงอย่างกับเติร์กเลยยันแม่มึงโคตรกะโหลกเดี๋ยวกูมาตบให้กลับไปเฮิร์เลยไล่มึงกลับไปเซิร์เลยเกิดเป็นมึงสเกิร์เลยเจ๋งเวลาไอ้สายกูทำพวกแม่งกลับไปเป็นเดิร์กเลยที่เลี้ยวที่บ้านเกิดพวกกูสโมกอยู่ออนเพนอ่ะกูไม่เหมือนพวกมึงวันยังเด็กแค่โคเคนอ่ะไม่ต้องมาแซกกูตัวกูยังเซโนแต่มึงจะทำเป็นโชว์ว่ามึงเป็นเคิร์ตโคเบนไหลเหี้ย
ไงล่ะ วินแรกก็เป็นของกู
เจ๊พี่ของครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
เออเล่นวิดีโอ